ช่วงนี้มาติดตามข่าวจากทำเนียบรัฐบาลโครงการมหาเมกะโปรเจกต์ก็คือ Entertainment Complex นะครับมหานครบันเทิงระดับโลก จะเป็นเครื่องยนต์ใหม่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยด้วย Man-Made Tourism นะครับโดยนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า Thailand Entertainment Complex จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของการเพิ่มรายได้การท่องเที่ยว สร้างโครงสร้างพื้นฐานเช่นคอนเสิร์ตฮอลล์นิทรรศการระดับโลก และศูนย์วัฒนธรรมไทย นอกจากนี้ยังมีแผนที่จะดึงอีเวนต์ระดับโลกนะครับไม่ว่าจะเป็น F1 หรือว่าวิจิตรเจ้าพระยา และมหาสงกรานต์นะครับเข้ามาจัดที่ Entertainment Complex นี้ด้วยนะครับ โดยโครงการนี้จะช่วยเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวในช่วง Low Season รวมถึงยกระดับค่าใช้จ่ายนะครับ เฉลี่ยต่อคนมากกว่า 22,000 บาทต่อทริปนะครับ รองนายกรัฐมนตรีนะครับก็ย้ำว่าโครงการนี้ไม่ใช่ออนไลน์คาสิโนนะครับแต่เป็นการลงทุนสร้างจริงบนพื้นที่จริง มีกฎหมายควบคุมและระบบการตรวจสอบอย่างเข้มงวด เช่น Face Detection ID Check เป็นต้นนะครับ และกำหนดอายุขั้นต่ำนะครับไม่ต่ำกว่า 20 ปี รายได้จากโครงการนี้จะนำมาพัฒนาสังคม เช่น ทุนการศึกษา กีฬา ดนตรี และช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง โดยรัฐบาลยืนยันนะครับว่าโครงการนี้ไม่ใช่เพียงแค่ความบันเทิง แต่คือโอกาสในการสร้างรายได้สร้างงาน และยกระดับประเทศไทยให้เป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวระดับโลก คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับข่าวนี้นะครับ มีส่วนร่วมได้ที่ช่องคอมเมนต์เลยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม กดหัวใจกดไลค์กดแชร์เอาไว้นะครับ คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสำคัญกับอับดุลนักเล่าข่าว ลุงจะเล่าให้ฟังครับ